สวัสดีครับ อยู่กับผมบาสนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตอาการที่หมอนัดเกี่ยวกับเรื่องของแขนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลย นี่ก็น่าจะเป็น นัดมาดูเอ็กซเรย์เบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้วก็พบหมอประจำตัวด้วยก็เดี๋ยวผมเข้าไปเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
นี่นะคะ ตอนนี้บาสก็อยู่จุดซักประวัตินะคะ นี่อันนี้ก็วันนี้มาพบหมอนะคะ ที่เกี่ยวกับกระดูกแขน บรรยากาศโรงพยาบาลก็อืมคนก็เยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยว ให้บาสมาอัปเดตอีกทีว่าเอ่อคุณหมอว่ายังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตอาการแขนกันเพราะว่าพอดีหมอนัดวันนี้ว่าแขนเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับเราไปวัดความดัน
วันนี้เรามาวัดความดันชั่งน้ำหนักอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
อันนี้ต้อง
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ วันนี้ออกมานอกสถานที่ค่ะ
คนเยอะด้วย แขนมันก็ ปวดปวดนะพี่ต้องพันผ้าไว้ผมลองถอดผ้าออกแล้วมันรู้สึกแบบหนาวสั่นๆที่แขนอ่ะ ก็เลย มาตรวจดูอาการเพิ่มเติม เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าข้างในคนเยอะมาก
แล้วก็คลิปนี้เราอาจจะดูรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่ที่โรงพยาบาลนานนะคะ
ใช่ครับ
ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆนะคะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะวัดความดันเสร็จแล้วก็ไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ก็ไปหาพี่คุณหมอ
โชว์ความดันหน่อยเท่าไหร่คะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่กลัวมาไม่ทัน โอ้โห
เท่าไหร่คะ
โอ้ยไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราวัดความดันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอ็กซเรย์กันไปห้องเอ็กซเรย์กันเดี๋ยวตามไปเลยดีกว่าไป ก็ ตอนนี้อาการมันก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผมยังไม่ได้ มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมาก เมื่อกี้ก็ได้ ไปตรวจวัดความดันอะไรก็ปกติทุกอย่างปกติหมดครับเดี๋ยวไปห้องเอ็กซเรย์ ก็เดี๋ยวเราถึงห้องเอ็กซเรย์แล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับผมเพราะว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวพี่หมอเขาจะดุ ก็นี่เดี๋ยวผมเข้าไป อ่าตอนนี้หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเราก็มารอหมอประจำตัวนะครับผมเป็นหมอศัลยกรรมกระดูกก็เดี๋ยว เราก็จะนั่งรอพี่เอาไว้ก่อนระหว่างรออะ เมื่อกี้พี่หมอเขาลองให้ทำท่าอย่างเงี้ย อย่างนี้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ คือผมยังขยับอะไรไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็เลยต้องไปตรวจเพิ่มเติมว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไง ก็เดี๋ยวรอรอเข้าไปหาหมอเลยดีกว่าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไป รอดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตรงที่จ่ายตังค์กันเลยดีกว่า สาเอ่อมาหาหมอเรียบร้อยแล้วหมอบอกว่าทุกอย่างก็ปกติดีให้เรากายบริหารบ่อยๆ แล้วก็เหล็กเนี่ยกว่าจะออกอีกประมาณสองปีนะพี่ประมาณปีถึงสองปีถ้าไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปเลยยาวๆ ตอนนี้ก็ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตัวไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ นี่เราต้องมาจ่ายช่องนี้ใช่ไหม
อย่าใช่ นี่เป็นบรรยากาศในโรงพยาบาลแล้วก็คนที่รับยานะ
เรียบร้อยสบายกระเป๋าแล้วไป ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาหาหมอก็ที่พี่หมอเขานัดก็ดูอาการก็ปกติทุกอย่าง นี่ก็ชำระเงินอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วก็กระเป๋าเบาเลยพี่ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้มาติดตามกันต่อนะพี่ว่า อ่าหลังจากนี้ผมจะเป็นยังไงต่อเรื่องของแขนเรื่องของอะไรแต่เงี้ยพี่เขาบอกว่าประมาณอีกปีถึงสองปีผมถึงจะถอดเหล็กออกได้นะก็ฝากติดตามด้วยนะพี่ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย